ขอให้กำลังใจแก่เด็กทุกคน ให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เคารพ กฎระเบียบ เข้มแข็งอดทน ขอให้เด็กๆทุกคนประสบความสำเร็จที่หวังไว้ในอนาคตต่อไป ขอให้กำลังใจแก่เด็กทุกคน ให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เคารพ กฎระเบียบ เข้มแข็งอดทน ขอให้เด็กๆทุกคนประสบความสำเร็จที่หวังไว้ในอนาคตต่อไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมี่อัพทั้งหลาย สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราก็เปิดปฐมฤกษ์ด้วยการให้ฟัง speech แรกของทาง เจ้าฟ้าชายทีปังกรนะคะ ในโอกาสที่จะบรรลุนิติภาวะก็คือครบ ยี่สิบ ปีในปีนี้นะคะ แล้วก็มีข่าวว่าจะมีการสถาปนาเนาะ แต่หลายๆคนก็อาจจะยังมองว่าไม่พร้อม แล้วก็รวมทั้งบรรดาเซเลบทั้งหลายที่ออกมาให้ความคิดเห็น ก็มองว่าอาจจะยังไม่มี ก็คงจะผนวกกับความยังไม่พร้อมอะไรประมาณนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ หลังจากที่ได้รับฟังการพูดในครั้งแรกที่เป็นที่สาธารณะ เพื่อนๆคิดว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง มีความพร้อม มีความ smooth หรือมีสิ่งที่จะต้องแก้ไขปรับปรุงหรือไม่อย่างไร หรือคิดว่าเป็น speech ที่ดีที่สุดเท่าที่เคยได้รับฟังมา เราเข้าไปดูตามเพจอะไรต่างๆ ก็เหมือนจะพูดได้คำเดียวนะคะ ก็คือคำว่าทรงพระเจริญ แล้วก็บอกว่างามที่สุดสมกับความเป็นเจ้าชายตัวน้อย ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูข่าวอันนี้กัน เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะ อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า เราไปดูที่เนื้อข่าวกัน เจ้าฟ้าชายทีปังกรรัศมีโชติเสด็จไปทรงเยี่ยมและพระราชทานสิ่งของ ณ สถานสงเคราะห์เด็กหญิง บ้านราชวิถี สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ สืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กับทรงให้ความสำคัญและทรงใส่พระทัยในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ เพื่อให้เด็กและเยาวชนมีสุขภาพอนามัยที่ดี รวมทั้งมีโภชนาการอาหารตามหลักโภชนาการ ในโอกาสนี้เสด็จไปทรงเยี่ยมและพระราชทานสิ่งของและเครื่องอุปโภคบริโภคแก่สถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถี เขตราชวิถี กรุงเทพมหานครเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบสองนาที วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ เสด็จไปทรงเยี่ยมและพระราชทานถุง พระราชทานสิ่งของและเครื่องอุปโภคบริโภค อาทิข้าวสารและนมกล่องจิรดา จากโครงการสวนพระองค์ สวนจิรดา อุปกรณ์ทำความสะอาด เครื่องปรุงรส เสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย และรองเท้าแตะ แก่เด็กและเยาวชน รวมทั้งเจ้าหน้าที่จำนวนรวม สามร้อยห้าสิบห้า คน ณ สถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถี เขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ ยี่สิบเก้า เมษายน ครั้นเสด็จไปถึงสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถี นางอภิญญาชมพูมาศ อธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน นางสาริกา ตรีรัตนาพิทักษ์ ผู้ปกครองสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถี พร้อมกับเจ้าหน้าที่สถานสงเคราะห์ ได้ร่วมกันเฝ้ารับเสด็จ จากนั้นประธานพระวโรกาสให้นางสาวอรนุชา มงคลรัตนชาติ ผู้อำนวยการกองส่งเสริมการพัฒนาและสวัสดิการเด็ก เยาวชนและครอบครัว กราบทูลสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในโอกาสนี้ทอดพระเนตรวีดิทัศน์ ประวัติความเป็นมาสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถี และการแสดงเต้นประกอบเพลงของเด็กและเยาวชน จากสถานสงเคราะห์บ้านราชวิถี เสร็จแล้วประธานพระวโรกาสให้ ผู้ปกครองสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถี และผู้แทนเด็กในความอุปการะ เฝ้ารับพระราชทานถุงพระราชทาน และผู้แทนนักแสดงเฝ้ารับพระราชทานตะกร้าของขวัญ ในโอกาสนี้ ทอดพระเนตรสิ่งของพระราชทาน และผลงานฝีมือของเด็กในความอุปการะ อาทิพวงกุญแจ งานปัก งานร้อยลูกปัด และงานผ้ามัดย้อม ซึ่งทรงสนับสนุนรับซื้อผลงานฝีมือดังกล่าว จากนั้นทรงมีพระปฏิสันถานกับเด็กในความอุปการะ และพระราชทานพระดำรัสเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ต่อจากนั้นเสด็จไปทอดพระเนตรห้องเรียน ห้องคอมพิวเตอร์ และห้องพักครู ที่อาคารโรงเรียนประชาสงเคราะห์บ้านราชวิถี แล้วทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรสนามฟุตบอล และหอพยาบาล ซึ่งทรงซักถามรายละเอียดต่างๆด้วยความสนพระทัย สมควรแก่เวลาจึงประทับรถยนต์พระที่นั่งเดินทางกลับ การได้รับพระราชทานพระกรุณาในครั้งนี้นำมาซึ่งความปลื้มปริติแก่เด็กและเยาวชน และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในสถานสงเคราะห์ และต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น สถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีจัดตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นสถานสงเคราะห์เด็กยากจนที่ขาดผู้ปกครอง และรวมถึงเด็กที่บิดามารดามีรายได้ไม่พอเลี้ยงดู เดิมตั้งอยู่ที่ถนนบำรุงเมือง ตำบลสวนมะลิ ต่อมาเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ได้ย้ายมาตั้งบนที่ดินทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ที่ตำบลทุ่งพญาไท ซึ่งเป็นที่ตั้งในปัจจุบัน ถือว่าเป็นสถานสงเคราะห์แห่งแรกของประเทศไทย ปัจจุบันมีเด็กและเยาวชนอยู่ในความดูแลจำนวน สองร้อยเก้าสิบสาม คน และมีเจ้าหน้าที่จำนวน หกสิบสอง คน จากภาพบนหน้าจอนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีเพื่อนชาวต่างชาติตามมาด้วย แล้วก็ออกมาปฏิบัติหน้าที่ในการปรากฏตัวครั้งนี้ก็อาจจะมีใครหลายๆคนได้ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไม ผิวพรรณที่เปลี่ยนไปอาจจะเป็นเพราะว่าไปออกกีฬากลางแจ้งเยอะมากกว่าเดิมหรือเปล่า เนื่องจากบรรลุนิติภาวะแล้วนะคะ ก็อาจจะมีการเที่ยวเล่นเพราะว่าก็เห็นเดินทางไปทางภาคใต้ แต่ว่าการกลับมาในครั้งนี้ก็ต้องยอมรับเลยนะคะ ว่าปีนี้ก็เป็นปีที่บรรลุนิติภาวะเนาะ ก็ก้าวสู่ความเป็นผู้ใหญ่อย่างแท้จริง ดังนั้นก็อาจจะต้องมีการปฏิบัติหน้าที่มากขึ้น ออกมาช่วยงานทางด้านราชวงศ์มากขึ้น แต่ว่าในวันนี้นะมันก็เป็นวันดีเนาะที่มีการปล่อยให้ทางเจ้าฟ้าชายทีปังกรได้แสดงพระอัจฉริยภาพ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยจะไม่เคยมีการพูดหรือว่ามีการสัมภาษณ์ มีการพูด สปีช เป็นเป็นทางการเป็นครั้งแรก ดังนั้นวันนี้จึง เป็นวันพิเศษจริงๆที่มีการปล่อยการพูดครั้งแรกในที่สาธารณะของเจ้าฟ้าชายทีปังกร แต่พอพูดออกมาแล้วเนี่ยมันก็อาจจะ ทำให้หลายๆคนตั้งคำถามด้วยเช่นกัน โดยที่ว่าไหนๆจะพูดแล้วทำไมมีการพูดเพียงแค่ประโยคเท่านี้ ซึ่งถ้าดูแล้วมันก็เหมือนกับว่ามันก็มีการวางสคริปต์เอาไว้เนี่ยแหละ มีการท่องจำให้ให้พูด แต่ว่าประโยคที่พูดออกมาเนี่ยมันก็อาจจะดูไม่ค่อยธรรมชาติเท่าไหร่สำหรับคนที่อยู่ในวัย ยี่สิบ ปี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะมีใครหลายๆคนที่อาจจะคิดว่าท่านไม่เคยชินหรือเปล่า อาจจะเคยใช้ภาษาต่างประเทศดังนั้นจึงไม่สามารถที่จะพูดภาษาไทยได้อย่างคล่องแคล่ว อันนี้ก็แล้วแต่ที่ทุกคนจะคิดกันนะคะ แต่ว่าพอมีการพูดออกมาวันนี้มันก็อาจจะทำให้หลายๆคนก็แปลกใจว่าทำไมถึงได้พูดเพียงแค่นี้ อาจจะตั้งความหวังเอาไว้มากกว่าว่าเออน่าจะพูด มากกว่านี้หรือเปล่า เพราะว่าเวลาที่ไปคุยกับราษฎรธรรมดา เวลาที่มีการรับเสด็จเนี่ย ก็จะดูเหมือนกับว่าจะพูดได้คล่องแคล่วมากกว่านี้ หรือเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไร แต่ว่าในการรับเสด็จหลายๆครั้งเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเคยสังเกตเห็นหรือเปล่าว่าจะมีชาวต่างชาติผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง ซึ่งเหมือนกับว่าจะได้รับความสนใจพอสมควร เพราะว่าก็มานั่งรับเสด็จอยู่ในแถวหน้า เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าคนนี้มีความสำคัญอย่างไร เพราะว่า ผู้หญิงคนนี้ก็เคยสนทนา เคยตอบโต้กับทางเจ้าฟ้าชายทีปังกร ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีการวางตัวไว้หรือเปล่า
ทรงพระเจริญ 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 มารับเสด็จหลายปีแล้วพี่คะ ณเดชน์
แกชอบเบลล่า
โป๊ปธนวัฒน์ใช่ไหม
ขอให้พระองค์สุขภาพแข็งแรงนะเพคะ
เหนื่อยไหมคะ
เป็นผู้กำกับที่นี่ใช่ไหม
เอ่อทำงานเป็นอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ แล้วก็ทำงานโรงแรมด้วยค่ะ
มาจากประเทศไหนผู้สาว
เอ่อมาจากฝรั่งเศสค่ะ
Bonjour, comment allez-vous? Bonjour, comment allez-vous? Bonjour, comment allez-vous?
Bonjour, je vais bien, merci. Et vous?
Ça va. ชื่ออะไรครับ
ชื่อ Chloe ค่ะ
อืมแล้วทำงานนี้มากี่ปีเป็นเป็นตำรวจที่นี่
อืมอยู่ที่เกาะสมุยมาแปดปีแล้วค่ะ ย้ายมาอยู่กับครอบครัวค่ะ
อืมแล้วอืมแล้วทำงานเรื่องอะไรที่นี่บ้าง
ทำการตลาดให้กับโรงแรมห้าดาวค่ะ ชื่อมีเลียเกาะสมุยค่ะ
จะได้เจออีกไหม
เจอได้ค่ะ
จะได้เจออีกไหม
เจอได้ค่ะ
ตัดตำรวจแล้วก็มาอยู่กับพวกนี้จะดีกว่าตัดตำรวจแล้วก็มาอยู่กับพวกนี้จะดีกว่าตัดตำรวจแล้วก็มาอยู่กับพวกนี้จะดีกว่า ที่พัทยา
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
คนเดียวได้แพ็คคู่ คนเดียวได้แพ็คคู่ คนเดียวได้แพ็คคู่
จบไปแล้วนะคะสำหรับความประทับใจ เพื่อนๆคงจะได้ยินนะคะว่าประชาชนก็แซ่ซ้องสรรเสริญทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ แต่ผู้หญิงทางด้านขวามือคือใคร ผู้หญิงชาวต่างชาติที่เจ้าฟ้าทีปังกรได้สนทนาด้วย เรามาดูกันค่ะ เขาบอกว่าในวันที่ สิบหก เมษายน Chloe ในฐานะของอาสาสมัครตำรวจของตม.เกาะสมุย ได้รับเกียรติอย่างสูงในการร่วมต้อนรับ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ ณ วัดพระใหญ่เกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ในการปฏิบัติภารกิจครั้งนี้ Chloe ได้ทำหน้าที่พูดคุย และให้ข้อมูลแก่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ โดยนำเสนอภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทยผ่านการสื่อสาร ทั้งนี้ในฐานะของชาวฝรั่งเศสที่พำนักในประเทศไทยเป็นระยะเวลายาวนาน Chloe ได้แสดงความภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศที่ยังคงไว้ซึ่งระบอบกษัตริย์ อันมีรากฐานของวัฒนธรรมที่งดงามและทรงคุณค่า การมีส่วนร่วมในภารกิจในครั้งนี้ถือเป็นเกียรติและเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่าสำหรับ Chloe และยังเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ของการเป็นสะพานเชื่อมโยงความเข้าใจระหว่างวัฒนธรรมไทยกับสากลอย่างแท้จริง ทรงพระเจริญค่ะ ก็ตามที่เพื่อนๆได้รับฟังจากบทสนทนา บางประโยคก็อาจจะฟังออกบ้าง ฟังไม่ออกบ้างนะคะ เพราะว่าต้องยอมรับเลยว่า ค่อนข้างที่จะฟังยากนิดนึง แล้วก็เนื้อหาอาจจะไม่ค่อยประติดประต่อกันด้วยซ้ำ จากบทสนทนาทั้งหมดหรือว่าสปีชอะไรต่างๆของเจ้าฟ้าชายทีปังกรเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไร ว่า จะเหมาะสมกับว่าที่องค์รัชทายาทหรือว่าว่าที่มกุฎราชกุมารหรือไม่จากการพูดคุยสนทนา พอเราเข้าไปดูในใต้โพสต์นะก็ปรากฏว่ามีคนเข้าไปแซวบอกว่าชอบตอนที่พระองค์ถามว่าโสดไหม มีคนมาแซวเพิ่มเติมด้วยว่าทรงตรัสชม Chloe สวยมาก นับเป็นบุญของ Chloe จริงๆเลย ดีใจด้วยจริงๆจ้า ทรงพระเจริญ แล้วก็มีแซวด้วยว่าจะได้เจออีกหรือเปล่านะคะ ก็เจอได้นะนี่เป็นคำตอบของ Chloe ซึ่งเราก็มองว่าก็เป็นหนึ่งในการประชาสัมพันธ์เนี่ยแหละ เพราะว่าเหมือนที่คุณ Chloe เล่านะคะว่าเขาก็เป็นคนที่ได้รับการวางตัวมาเอาไว้แล้ว ซึ่งพอเราเข้าไปดูในโปรไฟล์ก็ปรากฏว่าเขาก็มีการถ่ายงานเกี่ยวกับ King Power ด้วย ก็แสดงว่าเป็นคนที่เหมือนกับถูกเรียกมาให้มีการประชาสัมพันธ์อะไรกันด้วย จากการปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นการสนทนากับชาวบ้าน หรือว่าการให้โอวาทแก่เด็กนักเรียน เด็กที่อยู่ในสถานสงเคราะห์
ขอให้กำลังใจแก่เด็กทุกคน ให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เคารพ กฎระเบียบ เข้มแข็งอดทน ขอให้เด็กๆทุกคนประสบความสำเร็จที่หวังไว้ในอนาคตต่อไป ขอให้กำลังใจแก่เด็กทุกคน ให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เคารพ กฎระเบียบ เข้มแข็งอดทน ขอให้เด็กๆทุกคนประสบความสำเร็จที่หวังไว้ในอนาคตต่อไป
แล้วก็ภาพนี้ที่มีการเผยแพร่ แล้วก็มีการระบุว่าเจ้าฟ้าชายทีปังกรนั้น น่าจะไปเรียนการบินหรือเปล่า ขับเครื่องบินด้วย เพราะว่าใส่ชุดนักบิน เพื่อนๆล่ะคะ คิดว่าพระองค์ทีหรือว่าเจ้าฟ้าชายทีปังกรนั้นไปถึงขั้นนั้นหรือไม่ หลังจากที่ได้ดูพัฒนาการหรือว่าการออกมาพูดในที่สาธารณะเป็นครั้งแรกหลังจากที่อายุครบ ยี่สิบ ปีเต็ม ได้รับฟังข่าวสารแล้วอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ